ดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องดาฝันพี่น้องฝันคักฝันแหน่ฝันได้เลขสี่ตัวบ่พี่น้องฝันว่ามีคนมาบอกเลขแม่น้องณดาสี่ตัวพี่น้อง และเพิ่นก็มาหาแยกบนแยกล่างให้พร้อมพี่น้องเฮาก็รับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าแม่น้องดาฝันได้ตัวใด ไปเลยค่ะ มื้อนี้แม่น้องดาออกมาถงมาทาพี่น้องมาไหมานาสิมาเล่าความฝันให้ฟังพี่น้อง อันฝันก็โอ้พี่น้องเอ้ยฝันกับฝันอันฝันคักฝันแหน่ฝันก็เป็นอัน
เกิดเมื่อวานนี่เฮ็ดเป็นมือ
ฝันเป็นเหลืองเป็นลาวพี่น้องทางหลังก็เป็นหญ้ากับเด็กน้อยพี่น้องมาพากันมานา พากันมานาพี่น้อง วันนี้ฝันอันฝันว่าพี่น้องฝันว่าอัน
บ่อยู่ที่บ้านที่เรา
บ่อนอัน แม่น้องดาแม่น้องดาได้ถมทีถมหยังไว้นะพี่น้องเนาะถมทีไว้ และอันฝันพี่น้อง ถมไว้ได้เป็นโอ้ยสิบ่เป็นเดือนหรือบ่จ๊ะถมไว้นี่ หากก็มาฝันพี่น้องฝันว่ามีผู้ผู้ชายพี่น้องไปหาแม่น้องดาฮอดบ้านในความฝันนะ ไปเห็นไปหาอยู่ฮอดบ้านเพิ่นเลยว่าลาลาโตอันโตถมทีโตสิเฮ็ดเฮือนติเพิ่นว่านะพี่น้องเพิ่นว่าแม่น้องดาโอ้สิเฮ็ดอยู่แต่ว่ายังบ่ทันมีเงินเด้อปู่เลยว่ายังบ่ทันมีเงินเด้อพ่อเลยว่าเห็นน่าจ้ะ แต่ว่าแม่น้องดาว่าเด้อบ่เคยเห็นหน้าตา บ่เคยเห็นแต่เป็นผู้ชายสูงๆพี่น้อง เป็นเป็นเป็นผู้ชายสูงๆ
น้ำยาไป
เพิ่นก็เลยว่า อีหลาอยากได้บ้านบ่เพิ่นว่านะแม่น้องดาว่าอยากได้จ้าเลยว่าสิอยากได้เฮ็ดจังได๋จะสิมีเงินแล้วบ่มีเงินได้พ่อเลยว่าสินะจ้ะ เพิ่นก็เลยว่า อัน นี่ซื้อไปแล้วเลขนี่ แต่อย่าซื้อหลายเด้อเพิ่นว่าพี่น้องอย่าซื้อหลายเด้อ แต่ว่าให้ฟังเด้อพี่น้องอย่าซื้อหลายแต่ว่าให้หาให้ซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยป้าแม่น้องดาว่าบ่หลายเจ้าจังไดอะบ่หลายตัวจะเอาใบบางยมไปซื้อเราว่าสินะเอาใบบางยมไปซื้อได้ล่ะเด้อ ก็เลยว่าใบบางยมจะได้สิได้เงินเขาพอเลยในความฝันนี่พี่น้องฝันก็ ฝัน จำได้บักคักพี่น้อง เป็นผู้ชายเพิ่นว่าแม่น้องดาเลยถามว่าเพิ่นมาที่ไส เพิ่นก็เลยว่าอยู่บอนบอนบอนที่แม่น้องดาถมทีนั่นแหละเพิ่นว่าจังซี่นะพี่น้อง อยู่อยู่โศกนั่นแหละเพิ่นว่าคำว่าโศกนี่แม่น้องดาก็ใส่นอโศก อยู่บนใดโอ้อยู่บนแถวต้นกล้วยเพิ่นว่าพี่น้องเออต้นต้นมะพร้าวเออแม่น้องดาก็เลยเออก็ก็ก็จำได้ว่าเอออยู่ที่นี่มันมีต้นมะกล้วยต้นมะพร้าวจ้ะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าซื้อเอาเด้อเลขตัวนี้เพิ่นให้เลขสี่ตัวพี่น้อง พอเพิ่นให้เลขสี่ตัวปุ๊บ เพิ่นว่าไปซื้อเด้อ บ่แต่อย่าซื้อหลายให้ซื้อตัวละห้าร้อยคูณห้าร้อยแม่น้องดาก็ตกใจป้าคือสิให้ซื้อหลายแท้ซื้อตัวละห้าร้อยคูณห้าร้อยพี่น้อง เพิ่นให้เลขพี่น้องกับเดี๋ยวแม่น้องดาสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขว่าเลขตัวใด เด้อพี่น้องนี่เลขแม่น้องดาจะให้เบิ่งเลขนี่เลขที่เพิ่นบอกแม่น้องดาเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ เพิ่นบอกพี่น้องเพิ่นบอกแบบนี้ว่าเลขสิออกตัวนี้เด้อนางเพิ่นว่า หนึ่งสี่เก้าศูนย์พี่น้องเลขเพิ่นให้มาสี่โต แต่ว่าแม่น้องดางงตรงที่เพิ่นบอกว่าเลขสี่ตัวให้เจ้าแยกซื้อเด้อล่ะเด้อ หนึ่งสี่ให้เป็นข้างบน เก้าศูนย์ให้เป็นข้างล่างพี่น้องเพิ่นบอกบนบอกล่างพี่น้อง แม่น้องดาก็ตกใจพี่น้องบัดเพิ่นสิไปเพิ่นเลยบอกว่าถ้าเลขออกตัวนี้อีหลาเฮ็ดเฮือนให้พ่อนี่เด้อเฮือนหลังน้อยๆบ่ต้องเฮ็ดใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดนำมันให้เฮ็ดบ้านให้พ่อก่อนเดี๋ยวพ่อจังสิให้อีหลามีบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็มาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะอันนี้มันก็เป็นแค่ความฝันพี่น้องแม่น้องดาก็มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าขาบ่เล่าพี่น้องถ้ามันออกมานี่โอ้ยสิเป็นจังไดแม่นบ่พี่น้อง อืมก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องดาก็บ่รู้หรอกมันสิออกบ่ออกแต่ว่าฝันก็ก็ถือว่าฝันดีนะพี่น้องฝันมาบอกเนาะ แต่อีหลาอย่าซื้อหลายเด้อเพิ่นว่าให้ซื้อ ตัวละห้าร้อยคูณห้าร้อยพี่น้องมันหมายความว่าจังใดวะบ่ให้ซื้อหลายพี่น้องแม่น้องดาก็ตกใจกันเด้พี่น้องเนี่ยหนึ่งธันวาพี่น้องอย่าว่าหันว่านี้เด้อพี่น้องเลขก็ได้ อันลงท้ายด้วยกันเพิ่นบอกว่าถ้าเลขออกตัวนี้เฮ็ดบ้านให้พ่อเด้อหลังน้อยๆเพิ่นว่าเฮ็ดให้พ่อพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อสิให้อีหลามีบ้านเพิ่นว่าได้สิเฮ็ดให้พ่อแล้วก่อนเพิ่นว่าให้พ่อได้บ้านก่อนเดี๋ยวพ่อสิเฮ็ดให้อีหลาได้บ้านพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเพิ่นแทน แม่น้องดาด้วยพ่อพี่น้องนี่แม่น้องดาจะให้เบิ่งว่าแม่น้องดาฝัน ฝันบ่องใดพี่น้องเนี่ย เนี่ยแม่น้องดาก็อยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง ให้มานา เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเพิ่นบอกแม่น้องดาเพิ่นอยู่นี่นี่พี่น้องนี่เพิ่นอยู่ต้นมะพร้าวพี่น้องนี่ต้นมะพร้าวนี่เพิ่นว่า เนี่ยอยู่เพิ่นอยู่ต้นมะพร้าวนี่พี่น้อง เนี่ยบรรยากาศอยู่ทงอยู่ท่าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อันนี้ก็น้องอันดาอันดาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเด็กๆสวัสดีค่ะหนูมาทำอะไรคะ หนูมาทำอะไรที่นาคะ หนูมา มาที่นาพี่น้องบรรยากาศก็ เย็นสบายพี่น้องเลย อากาศก็ถือว่าหนาวพี่น้องตอนนี้ตอนนี้บ้านแม่น้องก็ได้อยู่นี่สิบหกองศาได้พี่น้องเด้อ บรรยากาศอย่างน้อยก็นั่งตากแดดพี่น้อง <laughs> นั่งพิงแดดจ้ะเนี่ย แต่ก็อย่าลืมเด้อเลขพี่น้องเด้อเผื่อมันออกแม่น้องดากับบ่รู้ดอกจ้าว่ามันสิออกหรือบ่ออก แต่แม่น้องดาว่า มัน คำบ่เล่านะพี่น้องเนาะก็สิหาว่าโอ้คือบ่เล่าแม่น้องดาคือบ่เล่าจังซั่นจังซี่นะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อเนี่ย
ตายพี่ขอลอกใหม่
บรรยากาศพี่น้อง
ห้ามเปิดสีแดง
คนต่างจังหวัดช่วงนี้ก็เจ้าก็พากันใส่เสื้อกันหนาวนี่พี่น้อง เพราะว่าอากาศมันหนาว บรรยากาศ ทางไหนจะเป็นน้องพี่น้องทางไหนจะเป็นน้อง บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนะ
คุณตำรวจมาเต็ม พี่ขอลอกใหม่ พี่จะได้ลูกแป๊บ
เดี๋ยวสรุปตัวเลขเลยพี่น้องเด้อ แม่น้องณดาจะสรุปตัวเลข สรุปตัวเลขของแม่น้องณดาฝันคืนวันพระเลยพี่น้อง เมื่อคืนของวันเมื่อคืนเนี่ยของวันที่สามสิบพี่น้องแม่น้องดามันฝันเลยตื่นเช้ามาแม่น้องดาป้าคือฝันดีแถวอะฝันมาบอกเลขสี่ตัวพี่น้อง
พี่พี่แพ้ตลอด
เพิ่นมาบอกเลขสี่ตัวหนึ่งสี่เก้าศูนย์ แม่น้องดาเลยตัดออกมาเป็นหนึ่งสี่กับเก้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยเป็นตัวกันนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นสิแยกบนแยกละลางให้พี่น้องเพิ่นบอกเลยว่า หนึ่งสี่เก้าศูนย์แต่ว่าอีลาสิไปซื้อให้อีลาซื้อแยกเด้อลูกเพิ่นว่าซื้อหนึ่งสี่เก้าศูนย์เพิ่นว่าพี่น้อง อันหนึ่งสี่เนี่ยเป็นข้างบนเก้าศูนย์เนี่ยเป็นข้างล่างพี่น้องเพิ่นว่าสิได้พี่น้องบอกบนบอกล่างพร้อมโอ้แม่น้องดาคือบ่เขียนบนเขียนล่างเนาะบัดนี้จ้ะเดี๋ยวแม่น้องดาเขียนให้เด้อจ้ะเด้อแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ <laughs> พี่น้องบอกแม่น้องดาเว้าผิดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่เนี่ยข้างบน เก้าศูนย์นี่ข้างล่างเพิ่นว่าพี่น้องบอกบนบอกล่างให้น้องพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเขาก็เบิ่งนำกันนี่ มันก็ความฝันนะพี่น้องเนาะแต่แม่องดาก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเถื่อแบบบ่เคยฝันเห็นนั่น คนอยู่ไฮ่อยู่นาจักเถื่อนะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่นาของพ่อบ้านนี่แหละเพิ่นว่า คำอีลาอยากได้บ้านอยากได้หยังล่ะให้เฮ็ดบ้านนี่พอก่อนเด้อเพิ่นว่าพี่น้องถ้าเลขออกตัวนี้เฮาก็มาพี่น้องค่ะมันออกแม่องดาก็สิเฮ็ดให้เพิ่นแม่องดาว่า เนี่ยเพิ่นว่าเนี่ยหนึ่งสี่เก้าศูนย์เพิ่นให้สี่ตัวพี่น้องหนึ่งสี่เก้าศูนย์แต่ว่าให้อีลาซื้อตัดเอาเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง แม่น้องดาก็เลย ตัดออกมาเป็นหนึ่งเพิ่นว่าหนึ่งสี่ในข้างบนเก้าศูนย์ข้างล่างพี่น้องเฮาก็มา ลุ้นนำกันว่ามันสิเป็นคือเพิ่นว่าบ่พี่น้องเอ้าเฮาเบิ่งเนาะหนึ่งธันวาคมแม่น้องดาขออวยพรให้ เอฟ ซี รวยๆปังๆกันเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ